สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ctrlz Channel นะครับ คลิปนี้เป็นการพูดคลิปแรกของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เก็บแตกไปนะครับ โอเมนนี่ต้องเก็บแตกอย่างเดียว แล้วก็ฟันรัวๆ เคี่ยนรัวๆ ยีน่านี่ถ้าคนเล่นเป็นนี่ โอเมนนี่ยืนยากมากเลย
Bring on the
นี่มีจรานนกเราด้วย แต่ถ้าคอมโบหรือเขาเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วก็สวยเลย ออกรองเท้าเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ มันใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ไม่มีตัวเมดก็สามารถซื้อได้นะครับ แล้วทีนี้ก็มาเคลียร์กลางให้เพื่อนนะครับ เพราะว่า อืม เกือบไปเกือบไป เฮ้ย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  ดึงมา เรียบร้อย เฟิร์สบัตรไป นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เมื่อกี้เห็นไอ้ยีน่าเนี่ยเลือดเลือดโล เกือบตายแล้วมั้งไม่รู้นะ
Towards the darkness.
ป่าป่าของเรานี่เป็นเพื่อนใน YouTube ผมนะครับ เพิ่งไม่เคยรู้จักกันนะครับ เขาชวนมาเล่นเลยเข้ามาด้วย
Bring on the shadows.
อ่ะ แวะไปกลางแป๊บ
An ally has been defeated.
อืม เขาแย่นะ
An ally has been defeated.
ไปแล้วล่างหายทั้งสองเลย
Let there be darkness.
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
อืม เรียบร้อยป่าของเรา
An enemy has been defeated.
หายไปสามได้หนึ่งนะ
Oh, I haven't killed in a while, have I?
ได้หรือ เปล่า ล้างได้หรือเปล่า โอ้โห
Enemy onslaught.
รวมเราหิวเกิน แต่รู้สึกว่าวันเดอร์นี่เป็นโรมมี damage ที่ค่อนข้างจะดีนะ มันถูก buff มาใหม่
Walk towards the darkness.
นี่ครับ เล่นเลน off นี่ เอาเอาเฮ้ย เรียบร้อยครับ
You have been defeated.
ไม่ได้เดินเลย พักไว้ก่อนนะพวก เดี๋ยวมาเอาคืน ยังไงทีนี้ ลุยเพื่อนลุย เรียบร้อย สวยมากเลย
Defeated.
Fuzmila
An enemy has been defeated.
Sananta Chori.
อืม เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆ เอาไอ้เร็วมาก เรียบร้อย มามามาเพื่อนมา ปักให้แล้ว
Shut down.
มายุ่งกับป่าเรานะ อืม ขอบคุณด้วย เป็นไรเพื่อน เรารัดนาย โลมานี่ต้นเกมอย่างโหดเลยนะ รอเวลานิดนึง เดี๋ยวเลทเกมเจอกัน
Sweet sense of blood.
อืม
Ultimate is not ready.
อืม
Ultimate is ready.
เอาดีไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ยแมวแมวเพื่อนไม่เพื่อน
An ally has been defeated.
ไม่น่าเลย เล่นออฟก็สมัยนี้มัน ต้องต้องเดินเดินเคลียร์
An ally has been defeated.
กลางให้ mage นะเพราะว่า mage จะไปช่วยเลน carry นะ
Your team has destroyed a tower.
สวยเพื่อนสวย จ้าเดี๋ยวลงไปจ้าเพื่อน ป้อมมึงแตกนะ
Walk towards the darkness.
รีบเลย เฮ้ยไม่นะเพื่อนแข็งใจไว้
An ally has been defeated.
บ้าเอ้ย เฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน
An enemy.
เอาวะมาวะ double kill
Double kill.
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยเพื่อนสวยเลยเนี่ยถ้าได้ไปอีกตัวหนึ่ง
Enemy ultimate.
เอา นึกว่าจะรอดเพื่อนเราขาตายเนาะถึงซีซีจะหนาก็เถอะแต่เขาเล่นเล่นเป็นนะเร็วมากแบบที่เขาอ้อมเอาไปเอาเมดของเราอะนึกว่าจะกลับไปฟาร์มสิเฮ้ยมันบวกว่ะเพื่อน
Enemy onslaught.
อุ้ย ไม่ได้ฮะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
Destroyed a tower.
ผลักแม่งเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมามามาเพื่อนลุย
Shut down.
นี่แน่
Onslaught.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยมาว่ะห้าตัวแล้วเว้ยเราเราเสียใครไปเนี่ยเสียปลากับเมดหรือเปล่าใช่ใช่ไม่เป็นไรน่าจะเกิดแล้วเรานาทีนี้ดันยาวๆครับ
Let there be darkness.
An enemy has been defeated.
สวยมากแครี่เราเขาเล่นเป็นนะเหมือนอยู่ระดับระดับภาคหรือเปล่าหรือระดับประเทศนี่แหละสีสีม่วงๆเนี่ยไม่รู้อะไรใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Bring on!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอ้ใครมาวาร์ปอะไรตรงกลางวะผมว่าผมได้ป้อมนี้นะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย หนีอย่างเดียวนะทีนี้
Your team has destroyed a tower.
I need backup.
Walk towards.
มันมันต้องเดิม พันกับดาวนี่เพื่อนไม่มีใครเบาให้เราเนาะ
Your team has destroyed a tower.
Ultimate is ready.
ทีนายังฆ่าเราเลยเมื่อกี้ เอาซะขยับไม่ได้เลย
Let there be darkness.
ออกมูลานะ น่าจะตัวเราน่าจะอึดพอละ บวกกับสกิลสองด้วย
Bring on
Keep an eye on Slayer.
the shadows.
ขโมยฟ้าก่อน
Well.
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม ทำดีมาก ผมมีรางวัลให้ เกมนำแล้วครับ นาทีนี้ เล่นง่ายมากเลย
Pay attention to Dragon Lane.
Oh, sweet scent of blood.
Pay attention to Slayer. Keep an eye on tower.
กำลังไปป้อมบน รอก่อน
Walk towards the darkness.
Hang on, I'm on my way.
เสียหรือเปล่าป้อมนี้
Your tower has been destroyed.
ไม่เป็นไร ก็ให้เขาสักป้อมหนึ่ง เอาเอาโอ้โห บ้าเอ้ย มันจู้ผมครับ อืม เอาสักเขินเลยเดี๋ยวมาเนี่ยเร็วมากเลยเร็วมาก
Not ready.
Keep your mouth shut! Bring on the shadows.
อืม ไล่กลางนะ ไม่รู้แล้วผมจะเอาป้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเราดึงมา
Yes, yes!
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เอาอะไรวะ เฮ้ย
Double kill.
ขังไม่ได้ คิวไม่ได้
Triple kill.
Killed in a while, have I?
An enemy has been defeated.
แต่ก็ เกมนี้จบแล้ว
Your team has destroyed a tower.
นักนักเหลาป้อมนะโอเมนเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Your team has
ชนะครับ
Victory!
อืม เอ็ม วี พี ว่ะ เอ็ม วี พี ได้ไงไม่รู้ ยืน
You're too naive.
เคียนป้อมโง่ๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Melody on my escape, vibration on my soul, it sends me to the peak.